ขึ้นมาแป๊บเดียว เพลงสุดท้ายแล้ว เอ่อ ขอบคุณ Funky Villa นะครับที่ ให้โอกาสพวกเรามาเล่นวันนี้นะฮะขอบคุณมาก ยังไงก็ เสร็จจากพวกเราแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งกลับ ก็ดื่ม ดื่มอะไรอีกสักเยอะๆแล้วค่อยกลับ ฮะ มีอะไรจะพูดส่งท้ายนิดนึงไหมฮะ วันนี้เงียบมากเลยฮะคุณนะ
ก็วันนี้ก็งงๆกีตาร์อยู่ฮะ อยู่ดีกีตาร์ก็มันจะเสียขึ้นมาซะงั้นวันนี้งงๆฮะ ก็ รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนั้นจุ๊บๆแต่ว่ามืออย่างนี้ว่ะ ชอบตรงนี้
จับจับปิ๊กอยู่
อ๋อ
อย่าเพิ่งแซวสิจ้าที่รัก
เป็นซะอย่างเงี้ย อ่ะพูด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 เข้าเพลงด้วย พูดเข้าเพลงด้วย
ก็ รู้อยู่แล้วแหละไม่ต้องพูดหรอกใช่ไหม
ไม่ไม่รู้ไม่รู้บางบางคนไม่รู้ไง
ก็เป็นเพลงที่ทำให้พวกเราได้รางวัลมาสามรางวัลฮะ
อืม
โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคใช่ไหม ช่วยกันหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค ก็ อยากให้ช่วยร้อง นะ เพราะวันนี้ วันนี้ เฮ้ย alert มากเลยอ่ะ คุณนะ อ๋อจะชนแล้วข้างหลังเป็นห่วงนี้
เค้าผิด อะไรวะขอโทษ
เยอะมาก
เฮ้ยแป๊บหนึ่งเค้าผิดก็ขอโทษทำไมต้องเป็นหน้านัดด้วยวะ คือคือคือเกิดมานี่ผิดผิดตลอดผิดเสมอ ยังไง
โอเคโอเค ก่อนที่เขาจะเมาหลับไปซะก่อนนะฮะเล่นเล่นเลยแล้วกันฮะ ใจ หนึ่งใจ จะต้องกา อะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่น วาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาเบา ขอให้สองเรา ไม่ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไร เธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ ลืมกันไปบางเวลาไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงกันสักครั้งแต่ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแต่เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่นานไปตรงนั้น ไปไปนะแต่เบา
เธอ กับฉัน ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สายไป ให้เวลากับใจได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไร เธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ ลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียดาย
ปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงกันสักครั้งแต่ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแต่เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง
บางเวลาฉันเข้าใจ บางเวลาไม่เป็นไร ก็ตามสบายแล้วเธอยังไงว่ามา มีเวลาดีๆมาบอกให้ฉันได้ฟัง เท่านั้น ไม่ใช่รักกันเบาๆ โอ้โห ไม่ใช่รักกันเบาๆ